กับเพลงนี้มากเลยครูเจนเนี่ยครูเจนเกิดในยุคเดียวกันครูเจนจะรู้จักเพลงนี้ดี
เห็นครูเจนท่องบ่อยๆเวลาที่ มันเป็นคาถาที่เขาใช้เวลาออกงานไหมคะ เห็นเวลาเขามีงานเกษียณเอ่ยงานเลี้ยงเอ่ยเขาจะชอบท่องว่าโอมมาลุกกุกกุยมาลุกกุกกุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้น ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะคะ
เดี๋ยวดูว่าพี่ๆเขาจะมาเสกคาถาอะไรให้กับนักเรียนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดโอมลึกกึกกึ๋ยค่ะ
อ่ะเมื่อกี้เป็นการทดสอบคาถานะคะใครรู้สึกตัวกระตุกไหม ตัวกระตุกไหมคะ ครูเจนคะตัวกระตุกไหมคะพอได้ยินโอมาลุกกุกกุยมาลุกกุกกุยปุ๊บตัวเริ่มกระตุกแขนเริ่มมา
ป.4 ดูแลครูตู่ครูเจนดีๆนะลูก
อ่ะลองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะแต่ครั้งนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ อ่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักครั้งค่ะ ค่ะ สำหรับเพลงโอมมะลิกุตุยนี้นะคะ ได้รับการอำนวยการฝึกซ้อมโดยนะคะท่านผู้อำนวย